ฝนตกฝนตกทุกคน สบายดีสวัสดีทุกคนทุกหมองทุกบอน ฝนตกลิ้นทั้งมือทั้งคืนเลย สิมา <laughs> สิพามาอออปลาซิวทุกคนอุปลาซิว ใส่มะขามลงไป โอ้ ปลาซิวทุกคน มีแต่น้ำมันออกก่อน มีปลาซิวมีปลาโลดมีปลาคอ กับปลาใหญ่ตัวหนึ่ง นาตาลีชิอูเอาดิทุกคน แล้วก็ใส่แก้ว น้ำปลาแดก แค่นี้แหละ ผักขะแยง โอ้ย อ้า ใส่แป้งนัว ถ้าหมออัดไว้ก่อนทุกคน สุกแล้ว นี่สุกแล้ววะ ใช้ระบวงมันใช่ละทุกคน สุกแล้วทุกคนวะน้ำบกแล้ว ย่านปลารสบุสุกนะที่ที่สุกเลย ปิ้งหม่ำต่อทุกคน หม่ำ ก้อยกุ้ง เหาะปลาซิวถึงทุกคน เป็นอย่างน้อที่เขาน้อยนี่เนาะ มาเด้อทุกคนมากินข้าวนาตาลีเด้อ สบายดีทักทายตอนเช้าสู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ฝนตกรินเบิดมื้อเบิดคืนปลาต้อนปลาหลี ก็ได้พออยู่พอกิน มาเด้อพี่นวลขอนแก่นเมืองนอก อ่า แล้วก็พี่มอนท่าแขกเมืองนอก พี่น้อยอุบลเมืองนอก แล้วก็ ฝรั่งเศส เราอยู่เมือง <laughs> ฝรั่งเศสคือเมืองนอกทุกคน มาเด้อมากินข้าวกับนาตาลีเด้อ แล้วการ ขออนุญาตเอิ้นเด้อไผก็ว่าถ้าว่าไผบ่ว่าเอิ้นก็เลื่อนผ่านเด้อ แล้วก็พี่ พี่กะทิ แล้วก็ ป้า ป้าอ้วน ยายสุผู้สุคน แล้วก็ หอมแดง น้องกี้ บ่าวนอด บ่าวยะ ป้า ป้า ป้าพรทิพย์เพิ่นอยู่บ้านหนอง หนองหาน อำเภอหนองหาน อุดรธานีทุกคน แล้วก็ น้องดาว กทมแล้วก็ เจ๊หนู เจ๊หนูสาวนางชื่อเพิ่นเนาะ ว่าทุกคนต้องมองทุกบ่อน สาวหญิง ท่านหมอขอนแก่นมาเด้อทุกคน ขึ้นอีกก่อน พี่ผู้ชายที่มักหยอก ก้อยกุ้งนำ คุณแม่มานั่นมาถามว่าลืมหั้นนะแม่นหยังดอก หากคิดไปนำคิดไปนำ นาตาลีนั่นน่ะมีคนมาถามอยากลืม ที่นี่ก้อยกุ้งเด้อ อืมคุณแม่คือจริงจังฮะ เช้านี้เงินคูณเช้าสอนเงินคูณมาได้ทุกทุกคน มกปลาซิว เพื่อนชาว บ่าวอิ่มเพื่อนคูณ เพื่อนชาวต่างหากนะ ได้อาหารแซ่บมกปลาซิวมื้อนี้ ยายเพิ่นคอมเมนต์มาหยอกนะนาตาลีจะขอปลาซิวมาอันมาหมกได้บ่ได้มาเอาเลย ครับที่คนคนหนึ่งคนมัด ให้เฮาไปหาหน่อไม้ยังบ่ได้ไปเด้อฝนตก เสื้อขาด ก็รถ แซ่บแซ่บทุกคน หิวข้าวแห้งบ่ พี่คุณพี่ที่ ที่ยี่สิบห้า ก็จะกี่ทุกคน โอ้ย ก้อยกุ้งนะแม่แบ่งมาให้ นางอยากกินจางนาง มื้อนี้บ่มีสมาธิปานจะเป็นหยัง แซ่บเด้อทุกคนมา เวลาก็ไวๆได้ หมกปลาซิวน้อย ขออนุญาตเด้อ หยิบเต็มคำข่าวอ้อปลาซิวทุกคน อืม แซ่บแฮง ทุกคนเด้อคนเฮาน่ะก่อนเว้าก่อนจา คิดก่อนจั่งเว้าเด้อทุกทุกคน พอเว้าออกไปแล้ว คนรอบๆข้างน่ะเขาสิฟังบ่ได้เนาะ เป็นผู้ใดก็ช่าง นาตาลี เว้าสู่ฟัง ก่อนเว้าก่อนจา อืม คิดก่อนเว้า ถ้าคนเขาฟังแล้วเขาสิ รับบ่ได้ บาง บางผู้บางคนหั้นนะ คิดก่อนทำก่อนจั่งเว้าจั่งซี้ทุกคน มีสติมีสมาธิเราจั่งเว้า เพราะว่าทุกมื้อนี่คนเราน่ะแข่งกัน ย้านลื่นย้านเรือกันเนาะทุกคน ผักคะ อืม ที่ ที่มาบ่อยๆน่ะ อัน ตัวหนังสือ อันรูปเพิ่นเป็น อั่น เป็นสีเทานะ จักเพิ่นชื่อหยังเพิ่นมาบ่อยบ่อย มาเด้อกินข้าวกับนาตาลีเด้อ หมกปลาซิวกับก้อยกุ้ง อันนี้ผักชีป่าทุกคนรู้บ่ ของติดมือนะ อืม ไม่ใช่เนาะ ไม่นี่แหละ อืม แซ่บค่ะทุกคน นัวนัว อืม พี่สาวน้อย ถ้ากัดขึ้นหัวเมือขอโทษเด้อ ทักทายสบายดียามมื้อเช้า แซ่บ มีใบบักยม ไปป้าก่อนทุกคน อืม ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อที่เบิ่งที่ชมนาลีแต่ต้นจนจบ ให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงเบิดทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน เงินไหลนองทองไหลมาสิว่าบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเปิดดูย้อนหลัง สบายดีหวัดดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้า